สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็เรื่อยๆนะครับ โชคดี ชาแนล ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็คัดๆเอานะครับ ก็งวดที่แล้วเราก็พลาดนะครับ น้องโบนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ฝันเห็นรถคันนี้นะครับ เจ้าของแกก็ไม่ได้เล่าให้แอดฟังนะครับ บังเอิญก็เข้าตรงศูนย์สามนะครับ แล้วก็ งวดนี้รถคันนี้ก็ แปดหกเจ็ดนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ เจ็ดเก้าก็มาแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับ ก็ จะไปหาคุณยายเยียนนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ตามแกสองงวดนะครับ ปรากฏว่าเลขที่แกบอกมาสองงวดนะครับ เพิ่งจะมาออกนะครับ ก็ วันนี้เราจะไปดูนะครับ ว่าคุณยายแกให้เลขอะไรนะครับ คือสไตล์การลงคลิปของโชคดี ชาแนล ก็ จะค่อยๆลงนะครับ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรครับ ลงแบบหว่านแหนะครับ เราก็ลงแบบ คือเน้นๆเอานะครับ คืออยากให้ถูกนะครับ แต่เราก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังหุงข้าวแบบ แบบโบราณนะครับ บางทีเขาก็ไม่อยากใช้แก๊สนะครับ ใช้เตาถ่านนะครับ เดี๋ยวรอคุณแม่สักครู่นะครับ สวัสดีจ้าคุณแม่
จ้า
<coughs> ยังไงเนาะไม่ได้ตามสองงวด ได้ข่าวว่าเข้าสามตัวอีกแล้ว ฝันยังไงงวด
วัน
เลขเลขเลขงวดก่อนที่คุณแม่เคยบอกใช่ไหม
อืม
บอกสองงวดแล้วมันเพิ่งจะมาออกเนาะ
อืมเพิ่งจะมาออกนี่
อืมฝันว่ายังไงเลขงวดนั้น
อันนี้นะก็ บอกว่า งวดนี้ เลขออกแปดเจ็ดหก
อืมก็
มันก็
ฝันเหมือนเดิมที่เคยฝันเนาะคุณแม่เนาะ
เออเออแปดเจ็ดหกก็
อืม
มองหาคนบอกนะไม่เห็น
อืม
ข้างบนหัวน่ะ
อืม
ไม่เห็นเลย
แล้วผ่านมากี่งวดมันออก
เฮ้
สองใช่ไหมคุณแม่
คานสองงวดถูกสองงวดคานสองงวด
อ๋อ อืมเว้นสองงวด
อืม อืม
แล้วก็ฝันแล้วเว้นสองงวดแล้วค่อยมาออกใช่ไหม
อืมนี่มาออก
อืม
เขาบอกว่า เลขหมวดนี้เขาบอกว่า แปดเจ็ดหกออกแปด
แปด หกเจ็ด
หกเจ็ด
เออก็ถือว่าเข้าสามตัวนะคุณแม่
กระทุกโตดเออ
คุณแม่ได้เท่าไหร่นะ
ได้ร้อยสามสิบ
โอ้ถูกโต๊ะหรือถูกตรง
ถูกตรงห้าสิบ
ถูกตรงห้าสิบ
เออ
โต๊ะอีกหกสิบ โอ้โหคุณแม่
อืมอืม
พอไม่ตามออกครับเพื่อน เอฟ ซี
อืมถ้ามาเล่นเล่นใหญ่ก็เงินเยอะ
อืม อืมเนาะเออ
ถ้าเงินใหญ่หิงก็เยอะ
เออเจ๊ฮิงก็ได้เยอะเนาะอืม
เป็นแสนเออเออ
งวดนี้ฝันว่ายังไงคุณแม่
หมดนี่นะนอน
หนึ่งเมษาเนี่ย
นอนกระกราบไหว้คุณครูเนาะ
จ้ะ
ไหว้คุณครู คุณครูเขาว่าให้บอกเลขนะ
อืม
หลานเขาเอาเงินไปโคราชแล้วให้บอกให้ตรงๆนะ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาเอาให้ให้รถเนาะให้รถ
อ๋อก็คือในก่อนนอนอธิษฐาน
เออ
อ๋อ
ที่ทานเสร็จนอนไปก็เขาให้รถเนาะ
และฝัน อืม
รถเลย รถมันใหญ่ ขับไปขับตัวเองเลยนะ
อืม
ขับไปขับไปถึงถึงหกหนองหงนะ
น้องหงเออจ้ะ
เออก็ถึงหนองหงรถกลับมา กลับมาก็มา อืม
รถรถรถนั้นกลับมาเอง
กลับมาเองเลยกลับมาก็ นอนนอน
แล้วเห็นเห็นทะเบียนรถไหมคุณแม่
ไม่ไม่ได้
อ๋อไม่
รถมันมาเร็ว
อ๋อ
ก็เดินตามมารถมาถึงบ้านฟัน มีคนบอกเนาะ
อืม
หมดนี่ แปดห้าหกเด้อ
เสียงกระซิบเหมือนเดิมเลยใช่ไหม กระซิบที่หัวนอนใช่ไหมคุณแม่
หมดนอนหมดนอน
อ๋อ
อธิษฐานเอานะ
อ๋อ
ไม่รู้จะถูกไม่ถูกนะไม่รู้นะ
จ้ะ บางทีมันต้องตามเนาะเลขเนาะ
เออตามหมดที่หนึ่งวันที่หนึ่งไม่ออกก็วันที่สิบหกออก
เออใช่ใช่มันต้องตามแล้วยังเขา
อืม
เขาพูดอะไรอีกไหมในฝัน
ฮะ
หลังจากเขาบอกตัวเลขแล้วเขาพูดอะไรอีกไหม
ไม่ได้พูดหรอก
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเองเอาเลยเอาเลย
อ๋อ
อืมไปก็ว่า แน่นอนไหม แน่นอน
แน่นอนเอง
อืม
อ๋อ
มองหารถก็ไม่เห็นเนาะก็รถก็กลับมาก็ไม่ไม่เห็นรถนะ
อืม
ไม่ได้เห็นกระเบียนรถเลยนะ
อ๋อแต่มองหาคนที่บอกก็ไม่เห็น
อืม
ได้ยินแต่เสียง
มีมียินแต่เสียงเขาบอกเลย
อ๋อ
อืม เขาบอกว่า แน่นอนไหม
อืม
อืม
อ๋อก็แค่นั้นเองเนาะฝันฝัน
เออแค่นั้น
สั้นๆเนาะคุณแม่
เออแค่นั้น
เดี๋ยวไปเดี๋ยวคุณคุณแม่ช่วยชูป้ายให้ดูหน่อยเนาะ อืม คุณแม่ชูมาทางนี้จ้ะ เออ เออจ้ะ โอ้ก็คือฝันงวดนี้เนาะแต่ถ้าบางทีไม่ออกมาก็ต้องตามเนาะคุณแม่เนาะ
ตามตามเอา
ต้องตามเนาะคุณแม่ตามจนออกเลยนะ
หรือตามจนออกเลย
สามตัวเลย
เออเขาบอกแล้วตามจนออก
อ๋อ เพื่อน เอฟ ซี ก็ดูนะครับนี่นะฮะ ฝันมากระซิบอีกแล้วนะครับ เราไม่ตามคุณแม่แค่สองงวดนะครับ เลขคุณแม่เข้าสามตัวเลยนะครับ เพียงแต่สลับตำแหน่งนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเลขสวยนะคุณแม่เนาะ แปดห้าหก
อืม
ก็ ตัดหน้าตัดหลังเล่นหน่อยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายเยียนนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้เลขคุณแม่จะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ